มีผัวเดียวมันไม่ก็มีเป็นโหลก็จะตาย ในเมื่อหาผัวที่ดีไม่ได้ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ฟันแล้วทิ้งผู้หญิงก็ทำเป็น อย่าเห็นว่าฉันเป็นของเล่นเพราะเธอก็เป็นของเล่นของฉันเหมือนกัน ขอเสียงคนพยานผัวนะ อ๋อ ขอเสียงคนไม่มีผัว คนโสด เอ้าอันไหนกันแน่นี่นะ
ห้องสุอัน
ห้องเจ้าอันน่ะโลด
ย่านบ่ครับ
ย่านบ่ค่ะไม่พัชรีสวัสดีพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว ปีวังหันคือบ่สวัสดีจังสิ
สวัสดีจังใด
ปีนี้สิสอบลงกว่าเก่าบ่ได้เด้
แม่นสอบลงเพราะว่าบ่ได้เป็นคือเก่าแล้วเด้
บ่ได้เป็นคือเก่าแล้ว
มาปีนี้เคียมก็เก่า
เขี้ยมก็เก่า
จ้า
โอ้เป็นแม่วัดแม่ว่า
แม่นยามาเบิง
โอ้ยมื้อนี้ยามาเบิ่งที่มื้อนี้
ยามาแต่ก็บึงการพุ่นเด้
เ
ป้าก็มาพี่น้องมาเบิดเลิศพี่น้องตุกติ๊กหน่อย
ออสัมพ่อแม่นไหวแปลกๆล่ะแม่เนาะ
บ่แม่นแต่บ่แม่นแต่แต่ยาเด้อ
ผู้ใด
ไม่เงี้ยเอินก็มา ไทยบ้านก็สาดมาเบิดคุ้มมาเลย
เออ
กราบสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสบู่สุคนสุกรรมสุปายบ้านไก่เลียนเคียงค่ะสิบนิ้วไม่พัชรีกราบลงแถบตักอีพออีแม่สุบุสุคนเด้อขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจด้วยโอ้บอกออกพี่น้องไม่ตั้งแต่เสียหายดีอกดีใจหลายนี่ครับขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้อง ด้านหน้าเวทีและก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมทางไลฟ์สดตอนนี้ 300,000 กว่าท่าน
โอ้
แมนค่ะในไลฟ์สดตอนนี้ 300,000 กว่าท่าน
300,000 กว่าคน
แมนงานนี้สิเกิดขึ้นบ่ได้ค่ะถ้าบ่มีนะคะท่านผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ที่ให้ความอนุเคราะห์กับทีมงานได้มาเปิดมันทำการแสดงในฤดูกาลนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุภูสุคนน้ำเนเด้อค่ะเด้อให้กับยาวเฝ้าตีดีกับยาวเฝ้ายองถือว่ามาเป็นลูกเป็นหลานแล้วกอดข้อกันกับตุ๊กติ๊กหน่อยกำปั้นทุบดินมาสร้างมาแปลงอยู่บ้านทุ่มบ้านม่วงเขานี่เด้อด้วยเนี่ย
ครับผม
จังไหนก็ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องสุบูสุคนนี่นะคะ
เมื่อเปิดป้ายเปิดฤดูกาลกับทีมงานคอนเสิร์ตรวมสมัย
ค่ะ
นะครับปีนี้ถือว่าลงทุนให้คุ้มกับทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับให้คุ้มเงินจ้างพี่น้องว่าสันทอนะครับรูปแบบการแสดงสิเป็นจังใด
แมน
ยังบ่เบิดเท่านี้ยังมีอีกหลากหลาย
ทำรับพี่น้องผู้ใดอยากได้คิวงาน
ครับผม
จ้าปี70ว่างอยู่
เพราะว่าเป็นปีนี้
ปีนี้เต็มหมดแล้ว
หลุดเนี่ยจากงานบ่มีบอกว่าน่ะ
บ่มีลุดเลยเต็มเอียดเลย
เต็มเลยคิวงานปีนี้
จ้าพี่น้อง อยากได้คิวงานหรือว่าบอสิเป็นงานน้อยงานใหญ่บุญไก่บุญกาบุญสลองศาลาบุญปั่นเขากีบุญผีกินนำไปบ้าจูงานว่าแต่พี่เอิญใส่เอิญหา เอาบ่เบาหลายใหญ่ห้างในช่วงนี้ไปกันต่อขอเสียงคนหีเขียวเล ตั้งแต่ก่อนนี้ ฉันเปิดตัว เปิดใจ ไปเป็นชู้ ก็เพราะไม่รู้ ว่าเธอนั้นมีเจ้าของ เธอบอกว่าโสดบอกไม่มี เลยคู่ครอง ฉันไม่รู้ จึงน้ำตารองทั้งสองทาง ตัดสินใจแล้ว ว่าต้องทำอะไรสัก อย่าง ขอหลีกทางให้ครอบครัวเธอสดใส มาสักที มาเอาผัวของเธอ ไป ไม่อยากชื่อว่าแย่งแฟนใคร ให้ชาวบ้านเขาเน้นทา แต่พอมารู้ว่าเป็นแฟนเขาจะเป็นแฟนเราไปได้ยังไงเจ้าของเขามีเขาก็ต้อง